ประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นนะครับที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นักศึกษาคิดว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากระบบหรือว่าเกิดจากคนมากกว่ากันครับ มันก็เกิดจากสองอย่างนั่นแหละแต่อะไรครับที่เป็นสาเหตุมากกว่าคนเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญ
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่น้อยไปกว่า
ระบบ
ตัวระบบ
ระบบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วระบบ เนี่ยมันคือรัฐธรรมนูญใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับ
ระบบรัฐสภาระบบเลือกตั้ง ระบบตรวจสอบถ่วงดุล นะฮะแต่ระบบตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันแตกต่างจากระบบที่เป็นเครื่องยนต์กลไกยังไง ห้องเรียนรัฐธรรมนูญของเราในวันนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่องของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นนะครับที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นักศึกษาคิดว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากระบบหรือว่าเกิดจากคนมากกว่ากันครับ มันก็เกิดจากสองอย่างนั่นแหละแต่อะไรครับที่เป็นสาเหตุมากกว่า
ผมว่าคนครับ
คนมากกว่าครับ
คน
คนเหมือนกันค่ะ
คือคนเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับไม่น้อยไปกว่า
ระบบ
ระบบ
ตัวระบบ
ระบบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วระบบ เนี่ยมันคือรัฐธรรมนูญใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับ
ระบบรัฐสภาระบบเลือกตั้ง ระบบตรวจสอบถ่วงดุล นะฮะแต่ระบบตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันแตกต่างจากระบบที่เป็นเครื่องยนต์กลไกยังไง ไอ้เครื่องยนต์กลไกนะครับถ้าเราเอาอุปกรณ์มาต่อ เข้าด้วยกันถูกต้อง ใส่น็อตใส่เฟืองเข้าไปถูกต้องมันก็เดินหน้าไป นะครับแต่ระบบ นะครับของระบอบประชาธิปไตยมันคือคนทั้งนั้นแหละที่มาประกอบกันเข้า ถ้าคนคือฟันเฟืองแต่ละชิ้นไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ทำตามกติกาตามรัฐธรรมนูญ ระบบต่อให้ดีแค่ไหน
มันก็สะดุด
รัฐธรรมนูญเขียนดีเพียงใดเป็นไง
มันก็จะสะดุด
สะดุด
มันก็ใช้ไม่ได้นะครับรัฐธรรมนูญนะครับต่อให้เขียนวิเศษแค่ไหน
ใช้ไม่ได้
แต่ถ้าคนไม่ใช้คนไม่ปฏิบัติตาม มีประโยชน์ไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
เป็นแค่ตัวหนังสือ ดังนั้นเนี่ยคนเนี่ยนะครับจึงเป็นปัจจัยของความสำเร็จ ของประชาธิปไตย ที่ไม่น้อย ไปกว่าระบบนะครับหรือบางทีอาจจะสำคัญยิ่งกว่า
ระบบ
ด้วยซ้ำไปนะครับ รัฐธรรมนูญของไทยนะครับ จากเริ่มต้นไม่กี่พันคำ นะครับยกตัวอย่างนะครับตอนที่ธรรมศาสตร์ ตั้งศูนย์พักพิงช่วย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในปีพ.ศ. 2554 นะครับเราตั้งศูนย์พักพิงที่
ค่ะ
ธรรมศาสตร์รังสิตตอนนั้นพวกเราอยู่มัธยมกันแล้วมั้ง
ใช่ครับ
อยู่ม.
ใช่ค่ะ
ไหนกัน
ม .4ครับ
มสี่
ม .4 นะครับผมเป็นผอ.ศูนย์พักพิง มีประชาชนมาพักกับเราอยู่ 4,000 คน
โอ้
พวกเราคิดว่าเราควรจะบริหารศูนย์พักพิงยังไง นี่ไม่ใช่ค่ายเยาวชนนะ ไม่ใช่ค่ายนักศึกษานะครับ
ครับ
มีทุกรุ่นเลย
โอ้โห
ทุกวัยเลย
ครับ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลาน นะครับ มีคนทุกวัย มีคนป่วย
อืม
มีคนพิการ
อืม
มีสัตว์เลี้ยงมีหมามีแมวมีกระต่ายมาหมดเลย
อืม
จะดูแลศูนย์พักพิงยังไง ที่ธรรมศาสตร์เราทำคือเราใช้ เรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็ความเป็นพลเมือง นะครับเอาละ พลเมืองของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย นะครับ มันคือผู้ซึ่ง เคารพกติกา ใช่ไหมฮะเหมือนกับการแข่งกีฬาแล้วก็ยอมรับว่าเราเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหมครับคนอื่นเป็นไหม
เป็นค่ะ
เป็น
เป็นก็ต้องเคารพ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้เลยนะครับพลเมืองของระบอบประชาธิปไตย เราก็ใช้ concept เรื่องพลเมืองนี่แหละนะครับในการ บริหารจัดการหรือแก้ปัญหาต่างๆในศูนย์พักพิง ยกตัวอย่างนะครับ น้ำดื่ม คนบริจาคน้ำดื่มขวดให้ธรรมศาสตร์มากเลยนะครับเราไม่ได้ขาดแคลนน้ำดื่มเพราะคนบริจาคให้เรามาก เราก็มีวิธีการกระจายน้ำดื่มแบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นคือเราไปตั้งไว้เป็นจุดๆทั่วทั้งศูนย์พักพิง ประชาชนคนไหนอยากดื่มก็ไปหยิบ มาดื่ม
อืม
แต่พวกเราคงเดาได้ออกนะครับว่าจะเกิดปัญหาอะไรมันก็เหมือนกับเสรีภาพอะ
ครับ
ถ้าให้มากเกินไปไม่มีขอบเขตก็จะมีบางคนใช้เกินขอบเขตและเกิดปัญหาต่อส่วนรวมขึ้นมา
มากเกินไป
อืม
น้ำดื่ม ที่หยิบง่ายเกินไปก็เช่นเดียวกัน
ครับ
คือเกิดการดื่ม นะครับโดยที่
ทิ้งขว้าง
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วก็ทิ้งเลย
ไม่หมด
ครับ
นะครับ เอาละ เราจะแก้ปัญหายังไง กอไก่ นะครับเราออกกฎเลย บังคับให้ดื่มน้ำหมดขวด ถ้าดื่มน้ำ
ไม่หมด
ไม่หมดขวดนะครับมีบทลงโทษ ใช่ไหมก็ต้องมีบทลงโทษถึงคนถึงจะทำตามใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีนี้ได้ผลไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
จะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละแต่ว่าก็ต้องมีคนไปค
ควบคุม
อย
ทดสอบ
ควบคุม
จับใช่ไหม
ใช่ครับ
บทลงโทษจะมีอะไรดีจำคุกกักขัง
ทุกคนจะ ปรับ
ขัดห้องน้ำหรือยึดทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับประชาชนก็เดือดร้อนมาพึ่งเรา
ปรับริบทรัพย์ ครับ
นะครับกลายมาเป็นต้องมาคอยถูกเพราะเราจับเพราะดื่มน้ำไม่หมดขวด นักศึกษาซึ่งมาเป็นจิตอาสานะครับก็จะกลายมาเป็นเหมือนกับตำรวจนะครับที่มาคอยจับกุมประชาชนมันเป็นเรื่องนึงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ศูนย์พักพิงก็จะกลายเป็นค่ายกักกันไปในเวลาไม่ช้า
ใช่ครับ
ไม่เอาวิธีนี้เราไม่ใช้นะครับวิธีที่2ครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีอำนาจวิธีแรกคือคนที่มีอำนาจชอบใช้คือบังคับวิธีที่2คือ อำนาจไม่มีก็ต้องเชิญชวนรณรงค์ นะครับวิธีนี้ก็ต้องคิดคำขวัญดื่มน้ำให้หมดขวดก่อนทิ้งเพื่อศูนย์พักพิงเรามีน้ำดื่มตลอดไป แล้วก็ทำ ป้ายไวนิลใหญ่ๆนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ดื่มน้ำหมดขวดวิธีนี้มันจะได้ผลไหม
ไม่ได้
ไม่
ถ้าปัญหาประเทศมันแก้ง่ายๆด้วยคำขวัญ และป้ายโปสเตอร์เนี่ยประเทศไทยปัญหาคงหมดไปนานแล้ว
ครับ
เพราะประเทศไทยเต็มไปด้วยโปสเตอร์คำขวัญ
ค่ะ
ไม่ได้ผลฮะ เราทำอีกวิธีหนึ่ง นะครับ คน 4,000 คนเนี่ยเราประชุมกันโดยตรงไม่ได้หรอก เราจึงใช้ประชาธิปไตยแบบผู้แทน ที่นอนอยู่100คนเนี่ยนะครับอยู่โซนใกล้กันก็เป็น1หมู่บ้าน นะครับ1หมู่บ้านก็เลือกผู้ใหญ่บ้าน1คน นะครับ 4,000 คนก็มี40หมู่บ้าน
อืม
ก็มีผู้ใหญ่บ้านที่มาจากการเลือกกันเองเนี่ยและดูแลกันเองเนี่ยนะครับ40คน ผมก็เชิญผู้ใหญ่บ้านทั้ง40คนมาประชุม นะครับแล้วก็ไปหยิบเอาน้ำดื่มมาขวดหนึ่ง นะครับหยิบมาจากถังขยะ
เหลืออยู่
ถ้าเราดื่มน้ำกันแบบนี้คือดื่มไม่หมดขวดเนี่ยเราทิ้งถังขยะเนี่ย นะครับน้ำดื่มของเรา จะหมดในเวลาเพียงแค่1สัปดาห์ จะแก้ปัญหายังไง เนี่ยผมก็ ถามผู้ใหญ่บ้าน
ฉัน
นะครับคือแทนที่จะไปสั่งเขา หรือไปรณรงค์เชิญชวนเขา แต่เปลี่ยนเป็นการไปถามเขาเนี่ย ถ้าดื่มกันแบบนี้แล้วทิ้งน้ำดื่มจะหมดใน1สัปดาห์ พวกเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไรเอาละ ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยเสนอวิธีไหนครับ
ก็ ให้ดื่มให้ดื่มน้ำให้หมดแล้วก็เอาขวดเปล่ามาแลกน้ำขวดใหม่
ประชุมกันเพียงไม่นานนะก็มีคนเสนอวิธีเนี่ย นะครับคือก็เอาขวดเปล่ามาแลกสิ ใช่ไหมเพราะถ้าอยากกินขวดใหม่ก็ต้อง ดื่มขวดเก่าให้หมดก่อน
ยืนยันว่าหมดแล้ว <chuckles>
แล้วก็มีคนแย้งนะเอ๊ะอย่างนี้เดี๋ยวจะเกิดการเอาน้ำไปเททิ้ง แล้วขวดเปล่ามาแลกก็มีคนแย้งกลับนะครับบอก มันไม่ได้เอาขวดเปล่ามาแลกสร้อยคอทองคำเข้ามา ใช่ไหมมันเอาของที่เททิ้งไปเนี่ยเอาไปแลกไอ้ของที่เททิ้งไปนี่แหละ นะครับ ปัญหาจึงไม่ใช่เรื่องนั้น นะครับวิธีเนี่ยดีแล้วนะครับคือ สร้างกติกาใช่ไหมครับว่าเอาขวดเปล่ามาแลกแต่ปัญหาคือว่า คนตั้ง 4,000 คนนะครับ
ถ้าแลกที่จุดเดียว <chuckles>
มาแลกที่เราเนี่ยนะครับโอ้ต้องเข้าแถวกันยาวเลย ระบบราชการอันเถอะทะแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ ให้บริการประชาชนล่าช้า
มาอีกแล้ว
ก็มาจากไอ้วิธีการแบบนี้แหละ
เริ่มนี้
พอคนมามากเข้าก็เริ่มหงุดหงิด นะหิวข้าวเหนื่อยแล้วก็เริ่มทำหน้า บึ้งใส่ประชาชนเนี่ยไอ้ระบบราชการมันเกิดจากตรงนี้แหละเป็นรวมมาเข้ามาหาตัวเอง
อืม
วิธีไหนดีครับจะแก้ปัญหานี้ได้
กระจายอำนาจครับ
ยังไงครับกระจายอำนาจ
ก็แบ่งออกไปให้กับผู้แทนแต่ละหมู่บ้านเป็นคนรับผิดชอบ
นั่นแหละ มีผู้ใหญ่บ้านยกมือขึ้นมาเลย นะครับเขาบอกอาจารย์ปริญญาครับเดี๋ยวให้มาแลกที่พวกผม
อืม
อืม
จบเลยครับเราแก้ปัญหาน้ำดื่มดื่มไม่หมดขวดเนี่ยจบในเวลาเพียงแค่20 นาที ไม่ต้องมีบทลงโทษแต่ว่าแก้ปัญหาสำเร็จ มันคืออะไรครับ มันคือการมาตกลงกัน ว่าปัญหาเนี่ย จะร่วมกันแก้อย่างไรแล้วสร้างกติกาขึ้นมา นี่มันคืออะไรครับรัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยหรือกฎหมาย นะครับที่ใช้ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยเอาปัญหาจะแก้ยังไงกฎหมายมันคืออะไรคือสิ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
แต่เราเนี่ย เลือกผู้แทนเข้าสภาไปก็ไปออกกฎหมายนี่แหละ นะครับจริงๆแล้วมันคือกระบวนการแบบนี้แหละครับปัญหาทุกอย่างในสังคมเราต้องมาช่วย กันแก้ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง เนื่องจากคนเรามากนะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะล้างจานให้ได้ เราก็เลยแจกจานโฟม แจกชามโฟม แจกช้อนพลาสติกส้อมพลาสติก
อืม
ทีนี้ปัญหามันคืออะไรครับ
ขยะ
ขยะครับ
โอ้ขยะเป็นภูเขาเลากา นะครับเป็นภูเขาเลากาตามคำพูดเลยนะ สูงขยะมันเป็นกองสูงใหญ่เลยนะ
ครับ
ผมก็ประชุมผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็บอกว่าที่เราต้องมาอยู่ศูนย์พักพิงกันเนี่ยก็เพราะเราทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับก็เลยเกิดน้ำท่วมเกิดโลกร้อน นะครับแล้วเรามาอยู่ศูนย์พักพิง เราก็ยังมาทำลายสิ่งแวดล้อมต่อไปอีกแก้ปัญหาไงดี ถ้าเป็นพวกเราเสนอวิธีไหน
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากชามพลาสติกหรือว่าช้อนพลาสติกเป็นจานธรรมดาหรือก็ช้อนสแตนเลสเพื่อที่จะให้เขาไปล้าง แล้วก็ ให้เขาใช้กันนี้
นะครับประชุมเพียงไม่นานครับก็มีคนยกมือ อาจารย์ปริญญาครับ ขอจานและช้อนส้อมให้พวกเราคนละชุด เดี๋ยวพวกเรา ล้างเอง
ครับ
นะครับนี่แหละครับพลเมืองของระบอบประชาธิปไตย พลเมืองแปลว่าอะไรครับพละ
พระกับมือ
บวกเมืองพละแปลว่าอะไรครับ
กำลัง
กำลัง
กำลัง ไม่ใช่ภาระของเมืองนะครับและหน้าที่ของรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ล้างจานให้ประชาชน หน้าที่คือถ้าประชาชนเขาต้องการจาน
ก็ต้อง
ก็
ก็
จัดหา
หาจานให้
ช่วยจัดหาให้แต่คนล้างคือ
ประชาชน
ประชาชน
ประชาชน นะครับประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนกับเรือลำหนึ่ง นะครับที่มีน้ำรั่วเข้าเรือ นะครับวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องวิทน้ำออก แต่วิทน้ำออกอย่างเดียวเนี่ยปัญหามันจบไหม
ไม่
ไม่
ใช่ไหมครับถ้ารูรั่วยังอยู่เนี่ยน้ำมันก็ไหลเข้ามาใหม่
เข้าไป
เข้ามาใหม่ครับ
นะครับ ดังนั้นก็ต้องหารูรั่วให้เจอ ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้รูรั่วเนี่ย มันจะหายังไง เอาละยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่คนชื่นชมคสช.ว่าแก้ปัญหาได้ดีเนี่ย ก็คือเรื่องของ การแก้ปัญหารีสอร์ท ที่บุกรุก อุทยานแห่งชาติหรือบุกรุกป่าสงวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำถามคือถ้าไม่มีคสช.แล้วปัญหานี้กลับมาใหม่ไหม
มา
กลับ
ก็กลับมา
ค่ะ
ผมถามว่า เขาสร้างรีสอร์ทขึ้นมาเนี่ยให้ใครไปเที่ยว
ให้
นักท่องเที่ยว
ประชาชน
ประชาชนให้นักท่องเที่ยว
นะครับพอเขาสร้างขึ้นมาแล้วเราไปเที่ยว มันก็บูมขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ผสมกัน
นายทุนรายต่อไปก็ไปซื้อ
มาแข่ง
บ้าง ชาวบ้านที่เขาขาย เขาก็จะมีส่วนหนึ่งก็อาจจะบุกรุกป่าต่อไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับอันนี้ก็สาเหตุมันก็เกิดจาก
ใช่
ประชาชน
คนไปเที่ยวด้วยไง
ประชาชนครับ
อืม
ตกลงรูรั่วนี่มันเกิดจากใคร
ตัวเรา
ประชาชน
ตัว
เกิดจาก
เอง
เราเอง
เราเอง
ครับ
ครับ
นะครับหรือปัญหาเรื่องของ การยึดอำนาจเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนะครับก็มีสาเหตุมาจากการ ข้ออ้างสำคัญที่สุดหรือเหตุผลสำคัญที่สุดนะครับคือเรื่องของรัฐบาลใช้อำนาจไม่ชอบรัฐบาลทุจริต รัฐบาลคอร์รัปชัน เอาละ เราก็เกิดการปฏิวัติขึ้นมาใช่ไหมครับ
ก็พอ
การคอร์รัปชันเนี่ยนะครับมันมีทั้งผู้รับกับผู้ให้
อือฮึ
นะครับถ้าไม่มีใครให้สินบนจะมีคน รับสินบนไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี นะครับพวกเราเคย ให้สินบนใครบ้างไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีเงินไปให้สินบนใครแล้วถ้ามีขึ้นมาจะให้ไหม
ไม่เคย ไม่มีครับ ก็คงไม่ให้ครับ
เอาละไม่เคยสินบนใช่ไหม
ครับ
แล้วเคย ไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไหม ให้สอบผ่าน เคยไหมครับให้สอบเข้าธรรมศาสตร์ได้ให้สอบผ่าน
ไม่เคย ไม่เคย
ถ้าหากว่าได้
ทุกคนคงได้หมด
นะครับก็จะไปแก้บนใช่ไหมครับเช่นไข่ต้ม100
ใช่
ฟองถ้าไม่ได้จะไปแก้ไหม
ไม่
ทำไม
ก็ไม่แก้ไงบนมันคืออะไร
การติด
กัน
บนคือสินบนติดสินบน
สินบน
ครับ
คือเราเนี่ยนะครับเป็นสังคมให้สินบน นักการเมืองคือภาพสะท้อนของประชาชนเขาคือผลลัพธ์
อืม
จาก พวกเราเอง
อืม
เขาคือผลผลิตของพวกเราเองครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย รูรั่วของปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันก็เกิดจากประชาชนด้วย นะครับพวกเราเคยทุจริตสอบมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
พวกเราเคยทำอะไรที่มันละเมิดกฎหมายกฎกติกาหรืออะไรตุกติกพวกนี้บ้างไหม นะครับทำกิจกรรมเนี่ยนะครับ เคยเมคใบเสร็จบ้างไหม
ไม่เคย
นะฮะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งทำคนละนิดคนละหน่อยก็กลายเป็นประเทศไทยแบบนี้แหละ
ครับ
อืม
มันก็เหมือนขยะกองใหญ่ ขยะทุกชิ้นเนี่ยนะครับมันมีเจ้าของที่มาหมดแหละ ถูกไหมฮะปัญหาสังคมก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ย ถ้าจะกลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง แล้ว ไม่ให้ประชาธิปไตย ล้มเหลวอีก เราก็ต้องหยุดเจาะรูรั่วด้วยครับ เรามีปฏิวัติมา13ครั้งเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะเราไม่เคยอุด
เพราะว่าปฏิวัตินี่คือวิทน้ำออก นะครับพอ กลับสู่ประชาธิปไตยก็ช่วยเจาะรูใหม่ พอเรือจะล่มก็มาปฏิวัติกันใหม่อีกพวกเราต้องเลิกเจาะรู
เจาะ
รู้รั่ว
ครับ
นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสาเหตุของปัญหานะเราทุกคนต้องช่วยกัน แก้ไข เอาละ เดี๋ยวพอเราพัก นะครับไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ไปเจอก๊อกน้ำเปิดทิ้งไว้ เราจะแก้ปัญหายังไงดีครับ กอไก่ ด่าไอ้คนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ ประเทศไทยกำลังแล้งมาเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ได้อย่างไร นะครับขอไข่ติดป้ายบอก นะต้องมีคำขวัญด้วยนะรณรงค์
รณรงค์
รณรงค์
ด้วย โปรดอย่าเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ประเทศไทยกำลังแล้งคอควายครับ ไปตามแม่บ้านมาปิด ครับหรือ
ผู้มีอำนาจ
ไปตามอธิการบดีมาปิด หรือไปตามรัฐบาลมาปิด นะครับเรียกร้องไปเลยให้ใช้มาตรา44ในการปิดก๊อกน้ำทั้ง3วิธีได้ผลไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ค่ะ
น้ำยังไหลอยู่
น้ำยังไหลอยู่วิธีที่ได้ผลที่สุดคือวิธีไหนครับ
ปิดมันเลยค่ะ
เดินไปปิดเออ
ปิดมันเลยครับไม่ว่าใครเปิดไว้ก็ตามนั่นแหละครับความหมายของพลเมือง เราทุกคนช่วยกันแก้ปัญหานะครับไม่ว่าใครก่อไว้ก็ตาม เจอก๊อกน้ำเปิดทิ้งไว้ที่ไหนปิดมันเลย แล้วก็หาทางเชิญชวนให้คนไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ต่อไป นี่แหละครับ ปฏิรูปประเทศไทย ใครครับคือผู้ปฏิรูป
ประชาชน
ประชาชนทุกคนครับ
คนไทยทุกคนครับคือผู้ปฏิรูปประเทศไทย นะครับสำเร็จได้ก็ด้วยเราทุกคนนะครับที่ เป็นผู้ลงมือทำรับผิดชอบต่อประเทศร่วมกัน นะครับความขัดแย้ง แบบที่ผ่านมานะครับก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป เรายังขัดแย้งกันอยู่แต่เป็นการขัดแย้งโดยที่เราเคารพสิทธิของกันและกันและใช้กติกาในการแก้ปัญหา นะครับนั่นแหละครับ คือเรื่องของพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นปัจจัยของความสำเร็จของระบอบประชาธิปไตย ทั่วโลก นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเรียนต่อ นะครับ
ค่ะ
ไปแล้วพาวครับ ไปลูกไป เอ้า ไปสิลูก ยืนทำอะไร เร็วๆ
อย่าไปว่าเขาเลย ว่าตัวเองดีกว่า แซงคิวคนอื่นนึกถึงเขาบ้าง สำนึกไทยไม่โกง
หงุดหงิดใช่ไหมเวลาเปิดน้ำมาแล้วน้ำไม่ไหล รู้ไหม ว่าเราใช้น้ำกันคนละเกือบ200 ลิตรต่อวัน เวลาแปรงฟันอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้อาบน้ำฝักบัวเวลาที่ถูสบู่ก็ปิดน้ำก่อนทำได้กันคนละนิดแต่ถ้าทำกันทั้งประเทศเราจะประหยัดน้ำได้มหาศาลแค่ไหนใช้น้ำทีละนิดเพื่อมีน้ำใช้ไปนานๆ
คำว่าพลเมืองภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า citizen นะอันนี้มันมีความบ่งบอกเรื่องของสิทธิหน้าที่ เป็นสำคัญ
ประเทศที่ระบอบประชาธิปไตยประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็เพราะมี active citizen เนี่ยเป็นจำนวนมาก
ผมคิดว่าคำว่าประชาชนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า people มันเป็นคำทั่วๆไปที่เกี่ยวกับคนที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็อยู่ในประเทศหนึ่งหรือในรัฐหนึ่งในเขตอาณาหนึ่ง แต่พอใช้คำว่าพลเมืองภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า citizen นะอันนี้มันมีความบ่งบอกเรื่องของสิทธิหน้าที่ เป็นสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อจะพูดกันในเรื่องของสิทธิอำนาจหน้าที่มันน่าจะเป็นคำว่าพลเมือง นะฮะ อันนี้เป็นสำคัญมันก็แล้วแต่เป็นเรื่องของภาษาแต่ถ้าเกิดถามผมเองแล้วผมคิดว่าคำว่าประชาชนมันทั่วๆไป นะฮะมันเป็นกล่าวโดยทั่วๆไปแต่พอบอกว่าคำว่า citizen หรือว่าคำว่าพลเมืองเนี่ย มันบอกว่าฉันเป็นเจ้าของอะไร เจ้าของเมืองเจ้าของประเทศ นะฮะฉัน มีภาระหน้าที่ มีสิทธิในการที่จะนำพาไอ้ตัวเมืองหรือตัวประเทศที่ฉันอาศัยอยู่
ก็คำว่าประชาชนเนี่ยก็หมายถึงว่า ประชาชนคนไทยโดยทั่วไปทุกคนนั่นแหละ นะฮะแต่ว่าคำว่าพลเมืองเนี่ยเป็นคำที่ มีความหมายก็ต้องขออนุญาตอ้างอิงภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งว่า น่าจะหมายถึงคำว่า active citizen นะฮะก็คือ ประชาชนที่ มีความรู้ ประชาชนที่ มีบทบาทในการ ศึกษาหาความรู้แล้วก็พยายามที่จะมีส่วนร่วม ในการแสดงออก ด้วยเหตุด้วยผลนะฮะ ซึ่งเชื่อกันว่า ประเทศที่ระบอบประชาธิปไตยประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็เพราะมี active citizen เนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใน แม้แต่สถาบันพระปกเกล้าเองหรือว่าใน หลายสถาบันเนี่ยก็มีการพูดถึง หลักสูตรที่เรียกว่าพลเมืองศึกษา ก็คือเพื่อที่จะยกระดับ พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะให้เขาเข้าใจถึงสิทธิเสรีภาพแล้วก็ใช้สิทธิเสรีภาพอย่างมีกรอบมีขอบเขต ตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายต่างๆนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นการสร้างประชาธิปไตยให้มีความ มั่นคงยั่งยืนตามแนวทางที่ถูกต้องไม่ใช่เพียงแต่เขียนร่างรัฐธรรมนูญ ให้ ดูสวยสดงดงามเท่านั้นถ้าร่างรัฐธรรมนูญเขียนไว้สวยสดงดงามแต่ว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงแล้วก็ไม่สามารถใช้กลไกในร่างรัฐธรรมนูญได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ โดยสงบโดย สันติได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ย จึง เป็นคำสองคำที่จริงก็คล้ายกันนั่นแหละประชาชนก็หมายถึงคนทั่วไปทุกคนนั่นแหละ แต่ส่วนพลเมืองเนี่ยก็คือหมายถึง active citizen นะฮะ ครับ
นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อไม่คิดก่อนกู้กู้ไปดอกเบี้ยก็มากขึ้นกลายเป็น หนี้มรณะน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 ะหยุดป้องกันได้ด้วย
อ่านว่าไงเนี่ย
เฮ้ย อ้อวินัยในการใช้เงิน
คิดก่อนกู้รู้ออมไว้
เห็นไหมมีวินัยห่างไกลหนี้
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของห้องเรียนรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับเรารู้แล้วว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จได้ นะครับจะต้องมีพลเมืองที่เคารพกติกานะครับแล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันนะครับในความเป็นเจ้าของประเทศ รัฐธรรมนูญก็แก้ไขได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ประชาธิปไตยคือการปกครองตนเองของประชาชนเจ้าของประเทศโดยมีกติกาที่มาจากการตกลงกัน นะครับของเจ้าของประเทศนี่แหละดังตัวอย่างเรื่องศูนย์พักพิงธรรมศาสตร์ที่ผมได้เล่าให้พวกเราฟังไป นะครับดังนั้นปัจจัยของความสำเร็จ ของระบอบประชาธิปไตย นะครับนอกจากรัฐธรรมนูญที่ดี ที่มีการแบ่งแยกอำนาจการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วเนี่ยนะครับเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ กันก็คือ พลเมืองของระบอบประชาธิปไตย ทีนี้พลเมืองของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันแตกต่างจากพลเมืองของระบอบอื่นยังไงอ่ะยกตัวอย่างเช่น พลเมืองดีของเกาหลีเหนือเนี่ยคือใครครับต้องทำตัวอย่างไรจึงจะเป็นพลเมืองดีของรัฐบาลเกาหลีเหนือ
ต้องเชื่อฟังเคารพคำสั่งของผู้ มีอำนาจนะครับ
ต้องเชื่อคิมจองอึนถูกไหม
<laughs> ครับ
พลเมืองดีคือพลเมืองที่เชื่อผู้มีอำนาจ
ครับ
นะครับถ้าไม่เชื่อผู้มีอำนาจ ก็แปลพลเมืองไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ต้อง
ทีนี้ผู้มีอำนาจของระบอบประชาธิปไตยคือใครล่ะ
ประชาชน
ประชาชนครับ
ใช่ไหม
ทุกคนนะ
ทีนี้เราจะเชื่อฟังใครล่ะครับในเมื่อเรามีอำนาจเป็นเจ้าของอำนาจกันหมด
ก็
ก็
เรา
เชื่อฟังซึ่งกันและกัน
ต้องคือเคารพซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะทุกคนเท่าเทียมกันก็ต้องมาเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้
ครับ
มาตกลงกันว่าปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมของเรา ในชุมชนของเราเราจะแก้ยังไงร่วมกัน นี่แหละครับพลเมืองของระบอบประชาธิปไตย นะครับเราเคารพกติกาเคารพสิทธิซึ่งกันและกันแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม นะครับของเรา ร่วมกัน นี่คำถามสุดท้ายครับ พลเมืองเนี่ยที่ว่าไปเนี่ย พลเมืองของระบอบประชาธิปไตยจะสร้างยังไง
อืม
สร้างด้วยตัวของเราเองครับ
นั่นเนี่ยถูกต้อง
อืม
ดีมาก ดังนั้นนะครับประเทศไทยจะเปลี่ยนทันที นะครับพลเมืองเนี่ยไม่ได้เกิดจากใครมาทำให้หรอก มันคือเราทุกคนเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นพลเมือง นะครับคือเราสามารถจะเปลี่ยนประเทศไทยได้ นะครับแล้ว เราสามารถที่จะปฏิรูป และแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะครับด้วยการ ร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา นะครับความเป็นพลเมืองคือหัวใจสำคัญที่สุด นะครับของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่เรียกกันว่า ประชาธิปไตยจะสำเร็จได้ต้องมี civil society นะครับแล้วแปลว่า ประชาสังคมเนี่ยผมขอแปลใหม่ว่า civil society คือ society หรือสังคมที่ประกอบด้วย civil คือพลเมือง สังคมพลเมืองครับสังคมซึ่งปัญหาทุกอย่าง จะมีน้อยมากเพราะทุกคนจะรับผิดชอบและสังคมที่เต็มไปด้วยกำลังในการแก้ปัญหาทุกอย่างเพราะทุกคนเป็นพละและเป็นกำลังของเมือง ทุกอย่างนี้สำเร็จได้หมดครับด้วยการเริ่มต้นที่ตัวเราครับวันนี้เวลาหมดแล้ว